ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับพี่น้องนะครับ เป็นเบ็ดคันไม้ไผ่นะพี่น้องเนาะ จะเป็นเหยื่อปลาหมอครับพี่น้องนะครับ เอามาลองใส่เบิ่งครับพี่น้องนะครับ หมายก็เป็นครับ หมายริมแม่น้ำครับพี่น้องเนาะ ครับผม นี่พี่น้องเนาะครับ มาครับ ใส่เบ็ดกันพี่น้อง ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดคันไม้ไผ่นะพี่น้องนะครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อปลาหมอนะครับ มันจะได้ปลาบ่ครับ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หมายก็ริมน้ำนะครับ ริมแม่น้ำเนาะพี่น้องนะครับ ละแวกแถวบ้านนะพี่น้อง คามันมีปลา มื้ออื่นครับ เช้าสิมายามพี่น้อง สิได้บ่นะครับ มาลองเบิ่งมื้ออื่นนะครับ เบิ่งนำกันมื้ออื่นเด้อครับเด้อ ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับพี่น้อง คันนี้โอเคแล้ว